นิทานเรื่อง สุนัขจรจัดผู้ภักดี ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่อย่างเงียบสงบ มีนายมั่น ชายวัยกลางคนผู้มีจิตใจงดงาม และเมตตาต่อสรรพสัตว์ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ผู้คนส่วนใหญ่มักหวาดระแวงต่อสิ่งที่ไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะสัตว์จรจัดที่มักปรากฏตัวตามชายป่าหรือกองขยะ วันหนึ่งขณะที่นายมั่นกำลังเดินทางกลับจากไร่นาที่อยู่ห่างไกล เขาได้พบกับภาพที่ทำให้หัวใจของเขารู้สึกปวดร้าว นั่นคือสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง รูปร่างผอมโซจนเห็นซี่โครง ขนพันกันยุ่งเหยิงเต็มไปด้วยฝุ่นโคลน ดวงตาของมันฉายแววหวาดกลัวผู้คนอย่างชัดเจน ทุกครั้งที่มีใครเดินผ่าน มันจะหดตัวลง หรือไม่ก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านที่เดินสวนกันต่างพากันซุบซิบนินทา และแสดงท่าทีรังเกียจ บางคนถึงกับขว้างปาสิ่งของเพื่อขับไล่มัน แต่นายมั่นกลับหยุดยืนมองดูสุนัขตัวนั้นด้วยความสงสาร เขาสัมผัสถึงความเจ็บปวดและความเดียวดายที่ซ่อนอยู่ในแววตานั้น เขาเดินเข้าไปหามันช้าๆ ยื่นมือออกไปอย่างอ่อนโยน พร้อมกับส่งเสียงปลอบโยนเบาๆ ในตอนแรกสุนัขตัวนั้นยังคงหวาดกลัว แต่เมื่อเห็นว่านายมั่นไม่มีท่าทีคุกคาม มันก็ค่อยๆหยุดนิ่งและมองมา นายมั่นจึงตัดสินใจทันทีว่าจะนำสุนัขตัวนี้กลับไปเลี้ยงดูแล เมื่อเขากลับถึงหมู่บ้านและเล่าเรื่องราวนี้ให้กับเพื่อนบ้านฟัง ทุกคนต่างแสดงความไม่เห็นด้วยและห้ามปรามอย่างจริงจัง
คุณมั่นคิดอะไรอยู่ มันเป็นหมาจรจัดนะ
ลุงสมชายเพื่อนบ้านผู้เฒ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง
มันไม่เหมือนหมาที่บ้านเรา ที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ มันโตข้ามถนน มันไม่คุ้นกับคน มันอาจจะดุร้ายก็ได้
ป้าละเอียดเสริมขึ้นมาอีกคน
นั่นสิคุณมั่น ระวังนะ เห็นมันผอมๆแบบนั้น มันอาจจะมีโรคติดต่อมาด้วยก็ได้ ยิ่งบ้านของคุณมีน้องแก้วอยู่ด้วย ยิ่งต้องระวังใหญ่เลย
เสียงเตือนต่างๆนานาดังขึ้นรอบตัวนายมั่น บ้างก็ว่าหมาจรจัดเลี้ยงไม่เชื่อง บ้างก็ว่าสกปรกนำโรค บ้างก็ว่าอาจจะกัดคนได้ แต่ใจของนายมั่นกลับมั่นคง เขาเชื่อว่าจิตใจของสิ่งมีชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่ามันเกิดที่ไหน เขามองเห็นเพียงความทุกข์ทรมานและความต้องการการช่วยเหลือ และเขาเชื่อว่าความรักความเมตตา จะสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจที่หวาดกลัวให้กลายเป็นความภักดีได้ นายมั่นนำสุนัขตัวนั้นกลับมาที่บ้าน จัดมุมเล็กๆให้อยู่ และให้อาหารอย่างดี เขาตั้งชื่อให้มันว่า เจ้าภักดี ในช่วงสัปดาห์แรก เจ้าภักดีใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในมุมของมัน มันยังคงระแวง ไม่กล้าเข้าใกล้ใครง่ายๆ เมื่อน้องแก้วลูกสาววัย5 ขวบของนายมั่นเดินผ่านมา เจ้าภักดีจะหดตัว และส่งเสียงขู่เบาๆด้วยความกลัว นายมั่นต้องคอยสอนให้น้องแก้วเข้าใจ และไม่เข้าไปรบกวนมัน แต่นายมั่นก็ไม่เคยย่อท้อ เขาใช้เวลาว่างมานั่งใกล้ๆเจ้าภักดี พูดคุยกับมันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน วางอาหารและน้ำไว้ให้เสมอ ไม่เคยแสดงความรำคาญหรือโมโห ไม่ว่าเจ้าภักดีจะไม่ยอมให้เข้าใกล้ก็ตาม วันเวลาผ่านไป เจ้าภักดีเริ่มรับรู้ถึงความเมตตาที่นายมั่นมอบให้ มันเริ่มกล้าที่จะออกมาสำรวจรอบบ้านมากขึ้น เริ่มยอมให้นายมั่นวางอาหารไว้ใกล้ๆ และในที่สุด วันหนึ่งมันก็ยอมให้นายมั่นลูบหัวเป็นครั้งแรก ความรู้สึกไว้วางใจค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของมัน ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าภักดีกับน้องแก้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นเจ้าภักดีเริ่มคลายความกลัว เธอก็เริ่มเอาขนมไปแบ่งให้ วางตุ๊กตาไว้ใกล้ๆ เจ้าภักดีจากที่เคยกลัว ก็เริ่มแสดงความสนใจในตัวน้องแก้ว แสดงออกถึงความผูกพัน ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ บางครั้งมันก็เดินตามน้องแก้วไปรอบๆบ้าน เหมือนเป็นองครักษ์ส่วนตัว เช้าวันหนึ่ง ขณะที่นายมั่นออกไปทำงานในสวนตามปกติ น้องแก้วกำลังเล่นตุ๊กตาอยู่ใต้ถุนบ้าน ซึ่งไม่ไกลจากพุ่มไม้ทึบริมรั้วบ้าน เจ้าภักดีนอนหมอบเฝ้าอยู่ไม่ห่างมากนัก แดดเช้าส่องลงมากำลังสบาย บรรยากาศเงียบสงบ จู่ๆก็มีเสียงขู่ฟ่อดังขึ้นจากพุ่มไม้ และสิ่งที่เลื้อยออกมาคือ งูเห่าตัวใหญ่สีดำทะมึน มันชูคอแผ่แม่เบี้ย ดวงตาเล็กๆของมันจ้องมองเขม็งไปที่น้องแก้ว ซึ่งยังคงนั่งเล่นเพลินๆ ไม่ทันสังเกตเห็นภัยร้ายที่กำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเรื่อยๆ เมื่อเห็นภาพนั้น เจ้าภักดีผงะขึ้นทันที สัญชาตญาณการป้องกันเข้ามาแทนที่ความกลัวทั้งหมดในจิตใจของมัน มันเริ่มกระโจนลุกขึ้น ยืนขวางระหว่างงูพิษกับน้องแก้วทันที เจ้าภักดีเห่าเสียงดังลั่น ด้วยความเกรี้ยวโกรธ ขู่ใส่งูด้วยเสียงที่ดุดันอย่างไม่เคยมีมาก่อน มันพุ่งเข้าไปใส่งู มันสู้กับงูอย่างไม่คิดชีวิต ร่างกายผอมโซเต็มไปด้วยความภักดี ปะทะกับความร้ายกาจของพิษงู เสียงเห่า เสียงขู่ และเสียงฉกเสียงดังระงมไปทั่วบริเวณ น้องแก้วตกใจกลัวสุดขีด เมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า เธอหวีดร้องเสียงดังด้วยความกลัว ปล่อยตุ๊กตาในมือทิ้ง และถอยหนีด้วยความตื่นตระหนก เสียงกรีดร้องของลูกสาว และเสียงเห่าอันดุร้ายของภักดี ดังไปถึงนายมั่นที่อยู่ในสวน หัวใจของเขาหล่นวูบด้วยความตกใจ และความกังวลสุดขีด เขารีบวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตกลับมาบ้านทันที เมื่อมาถึงบ้าน สิ่งที่เขาเห็นคือ ภาพที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเยือก เจ้าภักดีกำลังขย่ำบางสิ่งบางอย่างอยู่กับพื้น ใกล้กับบริเวณที่น้องแก้วกำลังยืนร้องไห้ตัวสั่นงกงัน พื้นดินบริเวณนั้นดูเหมือนจะเลอะเทอะเต็มไปด้วยของเหลวบางอย่าง ภาพตรงหน้าสอดคล้องกับคำเตือนของชาวบ้าน ที่เคยดังขึ้นในหัวของเขา
มันไม่เชื่องหรอก ระวังมันกัดเอานะ
ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นพ่อที่ต้องการปกป้องลูก และความกลัวที่เข้ามาครอบงำ จนบดบังการมองเห็นความจริงทั้งหมด นายมั่นไม่รอช้า ไม่แม้แต่จะพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เห็น เขาคว้าท่อนไม้ที่วางอยู่ใกล้ๆมือ พุ่งตรงเข้าไปที่เจ้าภักดีด้วยความโกรธและสิ้นหวัง
ไปซะ ไอ้หมาบ้า แกทำอะไรลูกสาวฉัน
นายมั่นตะโกนลั่น เขาฟาดท่อนไม้ลงบนร่างของเจ้าภักดีอย่างแรง ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ด้วยความโกรธ และความกลัวที่ปะปนกันไป เจ้าภักดีซึ่งเหนื่อยล้าจากการต่อสู้และบาดเจ็บจากการถูกงูฉก ต้องมาทนรับการโจมตีจากคนที่มันรัก และภักดีที่สุด มันส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด และสับสนสุดขีด แววตาของมันที่มันมองดูนายมั่นด้วยความรัก และความไว้วางใจ บัดนี้เต็มไปด้วยความบาดเจ็บ ความไม่เข้าใจ และความเสียใจลึกๆ มันมองดูนายมั่นด้วยสายตาที่ทำให้หัวใจของนายมั่น ต้องหยุดเต้น หากเพียงเขามีสติพอที่จะมองเห็นมัน แต่นายมั่นในขณะนั้น ถูกครอบงำไปด้วยความกลัว จนมองไม่เห็นสิ่งอื่นใด หลังจากถูกตีซ้ำๆ เจ้าภักดีก็ค่อยๆคลานหนีออกจากบริเวณนั้นอย่างอ่อนแรง มันเดินกระเพกกระเพก ร่างกายบอบช้ำ ไปในทิศทางที่ห่างไกลจากบ้าน ที่เคยเป็นที่พักพิงของมัน เมื่อเจ้าภักดีออกไปแล้ว นายมั่นก็รีบเข้าไปกอดน้องแก้ว ปลอบโยนลูกสาวอย่างอ่อนโยน เมื่อน้องแก้วเริ่มสงบลง เธอก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ
พ่อขา พ่อตีพี่ภักดีทำไมคะ พี่ภักดีไม่ได้กัดหนู พี่ภักดีสู้กับงู งูตัวใหญ่มากค่ะพ่อ
คำพูดของลูกสาวทำให้นายมั่นนิ่งงันไปชั่วขณะ เขามองตามนิ้วเล็กๆของน้องแก้วไปยังพื้น และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบทรุดตัวลงกับพื้น งูเห่าตัวใหญ่ที่นอนตายแน่นิ่งอยู่กับพื้น มีร่องรอยการถูกกัดอย่างรุนแรงบริเวณลำตัว ไม่ไกลกันนัก มีรอยเลือดหยดเล็กๆที่คาดว่าเป็นรอยเลือดของเจ้าภักดีที่บาดเจ็บจากการต่อสู้ ความจริงที่โหดร้าย ปรากฏขึ้นต่อหน้าของนายมั่นอย่างชัดเจน เจ้าภักดีไม่ได้ทำร้ายลูกสาวของเขาเลยแม้แต่น้อย มันกำลังต่อสู้กับงูพิษร้าย เพื่อปกป้องชีวิตน้อยๆของน้องแก้วต่างหาก ความเข้าใจผิดชั่วขณะ ที่เกิดจากความกลัวและอคติ ได้ทำลายความผูกพันและความภักดีอันบริสุทธิ์อย่างย่อยยับ นายมั่นทรุดตัวลง นั่งกอดลูกสาวแน่น น้ำตาแห่งความเสียใจและความรู้สึกผิดอาบไหลแก้ม เขาจินตนาการถึงภาพเจ้าภักดีที่เดินจากไปอย่างบอบช้ำ แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความผิดหวังที่มันมองมายังเขา เขาเจ็บปวดอย่างยิ่งกว่าบาดแผลทางกายใดๆ เขาตะโกนเรียกชื่อเจ้าภักดีซ้ำๆ วิ่งออกไปตามหาเจ้าภักดีในบริเวณที่เจ้าภักดีจากไป แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆอีกเลย เหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตของนายมั่น เขาสูญเสียเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ที่สุด เพราะการตัดสินใจที่รีบร้อน ภายใต้ความกลัวและอคติ ที่มาจากคำพูดของคนอื่น เขาเฝ้าโทษตัวเองอยู่เสมอ ที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีก่อน นิทานเรื่องสุนัขจรจัดผู้ภักดี เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อย่าตัดสินคุณค่าของสิ่งมีชีวิต หรือผู้คนจากเพียงรูปลักษณ์ภายนอก ชาติกำเนิด หรือคำพูดของคนอื่น การตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงชั่วขณะ อาจนำมาซึ่งความเสียใจ และทำลายความผูกพันอันบริสุทธิ์อย่างไม่มีวันหวนคืน